เอาหัวขึ้นเรียบร้อย รถเดิมเป็นเจ้าสิงห์ไฮเทคนะ ก็ วันนี้เช้าวันที่สี่นะครับเช้าวันที่สี่ หรือรถเก่าถางคัสซีทำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมใช้เวลาสี่วันนะวันนี้จะเสร็จไม่เสร็จเดี๋ยวรอดูวันนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะสี่วันทำสามคนนะ อันนี้ที่เห็นนี่คือคนมาดูทั้งนั้นนะไม่ได้ทีมงานผมนะอันนี้อันนี้อ่าโชเฟอร์มาเอาหัวเก่ากับเครื่องเก่าเดี๋ยวพาไปดูสำนักเอ็มหน่อย ผมก็ติดตามอยู่นะเอ็มตีระเบิด ติดตามแกอยู่นะแกก็ทำรถสวยดี นี่นะ นี่มาอันนี้ตัวนี้เป็นแปดล้อนะ แปดล้อ ก็นี่เลยสติ๊กเกอร์นี้เลยก็ชื่นชมอยู่นะใครทำดีผมก็ว่า ผมก็ว่าดีผมก็ชื่นชมนะชื่นชมอยู่เอ่อเอ็มตีระเบิดแกทำดีอยู่ใช้ได้นะ แล้วแกเป็นเอ่อ เป็นวัยรุ่นที่อัธยาศัยดีนะผมชอบอยู่นะ เอฟ ซี เลยผมเป็น เอฟ ซี แกเลย ก็เนี้ยมาเอาหัวเก่ากับเครื่องเก่าที่ผมรื้อออก นี่ อยู่นี่นะฮะเช้าวันที่สี่แล้ว แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ เอฟ ซี เยอะด้วย ดูเลย สดสดร้อนร้อนๆ อันนี้จะไปไหนเนี่ยลูกพี่ ไปไหนไปลงไหนสระบุรีเหรอ อ๋อ โอเคออกทางนี้นะ ออกทางนี้นะออกทางนู้นไม่ได้นะ <laughs> ครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อ ขึ้นสดสดร้อนๆรอเลย อยากรอแบบนี้ก็จัดเลยรถเดิมนี่เป็นสิ่งให้เทคนะบอกก่อนเลย ผมจัดให้ได้สวยๆเลย นะฮะ สวยทุกคันที่ผ่านมือช่างบอยแน่นอน เช้าวันที่สี่ทำมาอยู่สามคนนะ โอ้โหเหลี่ยมเสามันบัง นี่ เดี๋ยวไล่ใส่ข้างหน้าอุปกรณ์รายละเอียดนะ เดี๋ยวรู้กัน ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เช้าเสร็จนะ ไม่วันนี้พรุ่งนี้เช้าเสร็จพอกงประกลางใส่เรียบร้อยนะ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะระบบลมด้านหลังอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยมีจะใส่สายข้างหน้าอย่างเดียวนะ จบ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไง มุมนี้มันมืดหน่อยนะฮะมุมนี้มืดนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อ อ่ะมาดูกันต่อ ก็สวัสดียามเช้าฮะสวัสดีฮะอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีมา ก็หัวเช้านี้ก็ขึ้นแล้วล่ะฮะ ขึ้นแล้ววันที่สี่นะเช้าวันที่สี่ ทำอ่ะทั้งหมดอ่ะสี่วันนะครับรวมทั้งเดินทางหรือรถเก่าด้วยถางกระซีด้วยเดินระบบลมด้วย ทุกอย่างอ่ะเป็นเป็นอ่าแบบเนี้ยวันนี้คือวันที่สี่นะฮะคือวันที่สี่ อันนี้เลย สวยๆนะฮะ อยากได้งานไวงานเร็วก็ เดี๋ยวจัดการให้ สวยแน่นอน ช่างบอยจัดให้จบจบเจ้ามาแล้วหรือ นะ ให้เรียกช่างบอยนะอย่าเรียกบอสนะใครเรียกบอสเคืองเลยนะ ผมไม่ใช่บอสนะ อ่ะ ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม